สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม อ่า แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเมนูนี่แหละฮะ อ่า เอาให้ดูก่อนนะฮะ นี่ครับผม ไส้พันตะไคร้นะครับผม มา <laughs> อ่ะ มีอยู่สองอันนะครับ จริงพวกนี้ก็ไส้พันตะไคร้หมดแล้วครับ แต่ว่าเขาเป็นอดีตไส้พันตะไคร้ไปแล้วนะครับผม เป็นเมนูที่ทำยากมากๆทุกคนสำหรับไส้พันตะไคร้นะครับผมทำเสียไปเยอะมากนะครับผม อ่า อันนี้ก็รวมมันที่เสียด้วยนะ เพราะว่าตอนย่างอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นตะไคร้นี่ไหมไม้ยังปักอยู่แล้วมันหลุดออกมานะครับผม เป็นเมนูที่ทำยากมากๆนะฮะ <laughs> อันนี้ทำครั้งแรกเลยนะฮะอ่ารอดมาสองไม้นะครับผม ไม่อยากจะถ่ายจริงคลิปนี้เขินๆนะครับผม <laughs> อืมเขินเลยทำเมนูนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เราก็กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับผม <laughs> อืมเล่นซะแบบ ไม่ค่อยกล้าถ่ายเลยคลิปนี้เขินยังไงไม่รู้ <laughs> อ่ะก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ อืมเหมือนที่ดูมาจริงสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้นะครับผมต่างกันเยอะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็นไส้ย่างเหมือนกันเนาะอ่ะมาชิมกันเลยดีกว่าว่าไส้ย่างของเราจะเป็นยังไงนะครับผมไส้ย่างไม่ได้ดิไส้พันตะไคร้นะครับผมอ่าถึงเขาจะเป็นอดีตไส้พันตะไคร้ก็เถอะนะครับผมมาถ้าถ้ากินแบบเนี้ยมันกินยากนะครับทุกคนเราต้องเอามาหั่นก่อนเนาะเพื่อให้มันกินง่ายนะครับผมมานี่ฮะจิ้มกับนี่เลยฮะน้ำจิ้มแจ่วแจ่วมะขามนะครับผมอืมฝีมือการทำจิ้มแจ่วผมนี่ไม่พลาดจริง แบบได้กลิ่นตะไคร้หอมมากๆนะครับ เพราะว่าตอนย่างเราพันตะไคร้ไว้เนาะ นะฮะ เด็ดมาก เพิ่งย่างเสร็จเมื่อกี้นะครับผม อืม ใบต้นหอมจะทิ่มตาอยู่แล้ว อืม นี่เลย อืมกินแบบห่อไปเลยนะฮะ อืม อ่า สองมานี้ จะยังไม่กินนะจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม อืม อ่ะ ดูไส้นะ ถ้าไส้มันแบนแบบเนี้ย ขมนะฮะ ไส้อันเนี้ย อืม ขมจริงด้วย เนี่ย ถ้าไส้กลมๆแบบเนี้ย จะไม่ขมนะครับ อืม อร่อย เผ็ด <laughs> อืม อร่อยกว่าไส้ย่างปกติ ตรงที่มันหอมตะไคร้มากๆทุกคน เพราะว่าเอาตะไคร้ไปย่างพร้อมเลยเนาะ นี่ฮะ อืม อืม ไม้แรกๆคือ แย่มากทุกคน สภาพนี่แบบ มันไม่ติดกับไส้อะ <laughs> อืม ช่วงปีใหม่นี่หาซื้อไม่ได้เลยฮะ หาซื้อมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูไม่ได้เลยนะไส้ หมดเลยเมนูฮิตมากเมนูนี้นะฮะ ไปถามร้านขายหมูเจ้าไหนก็ไม่มีเลยนะไส้ อืม อืม อร่อย หอมแบบหอมตะไคร้ทุกคน กลิ่นตะไคร้แบบติดไส้มาเลยนะ อ่า เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเมนูไส้พันตะไคร้นะครับผม อร่อยนะเพราะว่าอร่อยนะหอมมากๆนะหอมตะไคร้นะครับไม่มีกลิ่นคาวไส้เลยนะครับผม ซึ่ง เป็นเมนูที่ทำยากนะครับผม อ่ะไว้มีโอกาสจะทำให้ดูใหม่แบบ แบบแบบนี้เลยแบบเรียงสวยๆเลยทุกคน เออ ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ เขินๆแหละถ่ายคลิปเนี้ย <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่า เอาไว้ทำให้ดูใหม่แล้วกันนะครับผม อ่ะก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ